ห่างกัน14ปีครับแม่จะไหวหรือเปล่าครับเดี๋ยวดูครับประสบการณ์ของพนมท็อปคิงบ็อกโดนเป็นร่วงครับหมัดแบบนี้อาวครับจับแล้วเกี่ยวจะดึงถอยหลังจิ้มครับโอ้โหโดนขวาทิ่มอาครับนักมวยนี่พอประทะกันไปนี่รู้นะครับ จาวบ้านเชียงบริเวณลูกตาคระเอ้าเลยครับมาแล้วครับหมัดซ้ายของพนมครับต่อยได้ลุ้นเลยครับแบบนี้จริงๆครับอ้าโอ้โหโดนหมัดขวามีสุดครับต้องตามเร็วๆเลยครับพนมแต่เด่นนะครับนี่นะครับทีร์ประสามวยเขาบอกว่าใช้ความสดบนความเก่าเลยครับเรื่องของร่างกายยูริแน่นอนครับแข็งแกร่งจริงๆใส่สดเหมือนกันครับพนมโอ้โหดูครับรับแบบไม่สะทกสะท้านเลยครับยูริ โตแข่งขวามาแค่พยายามจะเล่นได้โอ้โหดูดิครับอ้โหจิ้มมาตัวครับโดนไปนี่โหแต่ยูรินี่แกลุยแหลกจริงๆครับอาศัยสภาพร่างกายอาศัยรี่วแรงกาจะบทให้อ่ะสามสแล้วนะครับได้ขนาดนี้ต้องบอกว่ายังเจ๋งยังเจ๋วแล้วครับสภาพของพนมเดินเร็วดนะครับพยายามจะบี้วงในครับยูริโซเลสตียุบไม่ยุบยุบไม่ยบุบ มันเบียดเดินหาน,นักมือรุ่นพี่นะครับดูภาพช้าครับเกี่ยวไว้โอ้โหซ้ายไปไม่จะเถือนครับขวามานี่แม่ร้าวไปทั้งร่างเลยครับโอ้โหตัดลำตัวนี่ครับลูกโตมาเป็นชุดเหมือนกันครับพนมต้องออกมาบ่อยๆนะครับ โอ้โหลูนีโดนขวาสุดครับรีบตามเข้าไปทันทีครับพนมภาพช้ากันเลยครับปวดขวาเน้นเนื้อครับดี๋ยับต่อยลำตัวครับฮุกซ้ายสวยครับช็อตนี้โอ้โห,โโห,โโหโดูเเลี่ยนเดินหานักมือรุ่นพี่นะครับดูภาพช้าครับ เกี่ยวไว้โอ้โหซ้ายไปไม่จะเทือนครับขวามานี่แม่ร้าวไปทั้งร่างเลยครับโอ้โ,โอ้โหตัดลำตัวนี่ครับลูกโตมาเป็นชุดเหมือนกันครับธนมต้องออกมาบ่อยๆนะครับโอ้โหลูนี้โดนขวาสุดครับรีบตามเข้าไปทันทีครับธนมภาพช้ากันเลยครับ ปวดขวาเน,เนื้อครับดูครับต่อยลำตัวครับทุกซ้ายสวยครับช็อตนี้โอ้โห,โหดูผลค,คะแนนอย่างเป็นทางการครับกรรมการท่านแรกครับให้คะแนน28ต่อ29นานำเงินครับเสียงแรกเป็นของน,นักชกจับราซือครับ28ต่อ29 แดงครับเสียงที่2เป็นของพนมครับชี้ขาดกันที่เสียงสุดท้าย,ยา 29. 29 and y o u r winner by split decision blue เป็นยูนริโซอารเรสครับอาศัยสภาพร่างกายที่แข็งแงกร่งกว่าครับเอาชนะคะแนาพานพนมท็อปกิงบ็อกซิ่งไปได้